สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เจอกันที่สวนผักเหมือนเดิมค่ะ ยายพามาดูผักสลัดชุดนี้นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก มกรานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังอยู่ในสวนผักเหมือนเดิม ผักก็ยังปลูกได้เหมือนเดิมค่ะ อ่า ช่วงนี้อากาศก็เย็นบ้าง ยังอยู่ในฤดูการปลูกอยู่เนาะ ยัง ยัง ยังไม่ผ่านฤดูหนาวเนาะ ยังมีหนาวมีลมมีเย็นบ้าง นะคะ กับผักสวยๆนะคะ รุ่นนี้คือสวยมากค่ะ เดี๋ยวยายให้ชมผักเนาะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะ ก็จะบอกว่าผักสลัดนะคือปลูกได้ทั้งปีค่ะ ปลูกได้ทั้งปีจริงๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว คือปลูกได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ขายได้ราคาดีทั้งปีค่ะเนาะ กับผักสลัด นี่ค่ะ เราก็จะปลูกหมุนเวียนนะคะ <coughs> ปลูกหมุนเวียนเรื่อยๆเนาะ อย่าง อย่างรุ่นนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ยุโรปนะคะ ตัวนี้คือสวยมาก นี่ให้ดูก่อน สวยค่ะ สวยกอใหญ่ ใบ ใบสวยมาก นี่ค่ะ ปลูกเลยค่ะ ปลูกได้ต่อเนื่องเลยผักสลัดเนาะ นี่ค่ะ กับอากาศช่วงนี้ก็เย็นนิดนึงนะคะ ก็จะมีรุ่นเล็กรุ่นน้อยเนาะ เดี๋ยวพาชมสวนนะคะ จะบอกว่าตลาดต้องการค่อนข้างที่จะดีมากๆค่ะเนาะ ปลูกยังไงให้ทันขาย ปลูกยังไงให้ทัน ให้โตให้ทันเนาะ ที่นี่ก็คือดูแลง่ายๆ ไม่มีอะไรเยอะเนาะ ของเราก็จะเป็นปลูกดินค่ะ เป็นผักอินทรีย์ เป็นการปลูกดินค่ะ มีผักสลัด มีมะเขือเทศ มี เอ่อ พืชผักสวนครัว อ่ะ ปลูกไปเล็กๆน้อยๆ ก็ปลูกไปค่ะเนาะ แล้วก็จะมีชุดน้อยค่ะ ชุดนี้ อ่ะ ชุดนี้เราก็จะอยู่ในช่วงมกรากุมภาค่ะเนาะ เออ ก็ ก็ปลูกทยอยต่อเนื่องไปเลยเนาะ มีรุ่นน้อยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ปลูกไปเลยค่ะ รุ่นนี้ก็สวยนะคะ เด็กๆสวยมากเลย การดูแลเนาะ ที่นี่เราก็ดูแลในเรื่องของการให้อาหาร ก็นู่นแหละ มันจะมีฮอร์โมนค่ะเนาะ เราก็จะฉีดฮอร์โมนให้ การดูแลผักนะคะ การปลูกดินเนี่ย เราจะต้องดูแลในเรื่องของน้ำอันดับหนึ่ง ก็เรื่องของฮอร์โมนอันดับสองเลย คือจุลินทรีย์พวกนี้เนาะ มันเป็นอาหารเสริมพืชเนาะ ยายก็จะให้สักประมาณห้าวัน ฉีดครั้งหนึ่ง เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง เราจะต้องหมั่นฉีดบ่อยๆค่ะ เพราะว่าการปลูกอินทรีย์เนี่ย มันเป็นการที่ใช้แล้วเห็นผลช้า เออ อย่างปุ๋ยพวกนี้เห็นผลช้าค่ะ มัน มัน มันจะไม่มีสูตรเร่ง โห เร่งการเจริญเติบโต สามวัน เจ็ดวัน ไม่มีค่ะ ปุ๋ยพวกนี้ ฮอร์โมนพวกนี้นะคะ มันเป็นธรรมชาติเนาะ นี่ การที่เราจะฉีดแต่ละรอบเนาะ สมมติว่าห้าวันฉีด บางทีห้าวันยังไม่เห็นผลเลยว่าหูยผักโตเร็วอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันจะต้องหมั่นฉีดเรื่อยๆ ฉีดบ่อยๆ ฉีดน้อยๆ แต่คือฉีดบ่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่ามันคือฮอร์โมนเนาะที่เราผลิตน้ำหมักอะไรพวกนี้ค่ะเนาะ มันเห็นผลช้านะคะ แต่ว่าถ้าเห็นผลแล้วเนี่ย มันจะเห็นผลแบบยั่งยืนไปเลย มันจะมีความงามที่ยั่งยืน ทีนี้พอได้งามพอได้โตแล้วทีนี้เอาไม่อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร งามมาจากดินด้วย งามมาจากฮอร์โมนพวกนี้ด้วย เราก็จะต้องให้เขาบ่อยๆค่ะ ดินพวกนี้นะคะ เป็นดินที่มีชีวิตนะ นี่ ดินที่มีชีวิตยังไงเนาะ นี่ค่ะ โต๊ะนู้นเนาะ ยายก็จะเก็บให้หมดเลย เดี๋ยวเราก็จะย้ายโต๊ะเพราะว่าสภาพโต๊ะปลูกคือไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ค่ะ รวนเรหมดแล้วค่ะเนาะ เพราะว่าใช้ไม้ก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาผักออกให้หมดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนโต๊ะค่ะ เอาดินออกให้หมด ซ่อมโต๊ะใหม่เนาะ ดินมีชีวิตยังไงเนี่ยค่ะ ไส้เดือนเยอะมาก ไส้เดือนนี่คือจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุง ช่วยให้อาหารกับพืชผักเนาะ เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ เขาก็จะมีระบบนิเวศของเขาเนาะ จัดการให้ปุ๋ยให้อาหาร นี่ค่ะ ไส้เดือนเยอะมาก เราไม่ได้เลี้ยงไส้เดือนเนาะ ยายไม่ได้เลี้ยงไส้เดือน แต่ว่ามันจะมาในกองปุ๋ยหมักเนาะ เวลายายหมักปุ๋ยนะ ยายก็จะหมักพื้นต่ำแบบนั้นค่ะ หมักลงแปลงพื้นต่ำเนาะ ทีนี้พอเรารดน้ำทุกวันทุกวันเนาะ มันก็เกิดจุลินทรีย์ เกิดเป็นพวก เอ่อ สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆมาอาศัยอยู่ นั่นก็หมายความว่าดินตรงนั้นมีแร่ธาตุ มีสารอาหาร เอ่อ มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมากมายเนาะ แมลงก็ไปอาศัยอยู่ แมลงพวกนี้แหละ มันจะช่วยทำให้ระบบของดินตรงนั้นนะคะ ดีมากๆ แล้วก็มีสารอาหารเพิ่มมาจากแมลงไส้เดือนพวกนั้นค่ะ คอยให้ปุ๋ยแล้วก็คอยพรวนดินให้ด้วย ประมาณนี้ค่ะ ดูแลแบบนี้ง่ายๆเลย การกำจัดแมลง อ่ะ มีเพื่อนๆสงสัย เอ๊ะ กำจัดแมลงแบบไหนคะ วิธีธรรมชาติเนี่ยดูแลค่อนข้างยาก ยายก็ใช้เป็นน้ำส้มควันไม้นะ ของเราคือขาดไม่ได้เลย เราจะต้องใช้น้ำส้มควันไม้ ฉีดบ่อยๆเหมือนกันค่ะ อ่ะ ห้าวันฉีด เจ็ดวันฉีดนะคะ เพื่อไล่แมลง ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ได้ไล่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดทีเดียวสองทีจะหาย ไม่ใช่ มันก็มีบ้าง แต่ช่วงที่ปัญหาเยอะที่สุดคือช่วงหน้าฝน หน้าฝนนี่แมลงเยอะมาก อืม ทั้งแมลง ทั้งหนอน ทั้งเพลี้ย ทั้งรา คือปัญหาเยอะที่สุดก็คือช่วงหน้าฝน ถามว่าจัดการได้ไหม จัดการไม่ได้ เพราะว่าไอ้พวกสารพวกนี้เนาะมันเป็นสารธรรมชาติค่ะ มันเป็นสมุนไพรเนาะมันช่วยป้องกันเฉยๆค่ะเนาะอาจจะมีกลิ่นเหม็นเออผักไม่ชอบมันก็จะไม่มากวนผักเนี่ยเห็นไหมคะ ดูผักก่อนผักสวยใบสวยมากเลย ไม่มีในเรื่องของหนอนอ่าแมลงไม่กวนเลย นี่แหละค่ะยายก็จะฉีดบ่อยๆนั่นแหละ ฉีดประจำไปเลยค่ะเนาะฉีดพ่นเลยตรงไหนเป็นเป็นพุ่มไม้ตรงไหนเป็นหญ้ารกๆเราก็คือฉีดไปเลยเนาะบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงฉีดสกัดเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาเหม็นเขาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็หนีไปอยู่ที่อื่น นี่ประมาณนี้ค่ะเนาะเพราะว่าโรงเรือนของยายก็คือกลางแจ้งเนาะเราเราไม่มีมุ้งกลางเราไม่มีอะไรเนาะเราก็ปลูกแบบว่าเปิดโล่งธรรมชาติกันแค่ฝนเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะก็ดูแลกันแบบนี้ค่ะเนาะสวนผักก็ดูแลกันง่ายๆค่ะเนาะ ถามว่าผลผลิตโอเคไหมก็โอเคค่ะ ผักก็ สวยงามค่ะ นี่ค่ะเราก็จะปลูกแบบปลอดภัยปลอดสาร ดูแลกันแบบ ใช้จุลินทรีย์ใช้น้ำหมักน้ำส้มควันไม้แค่นั้นเองเนาะ นะคะช่วงนี้ก็คืออากาศเย็น อากาศเย็นบ้าง นี่ค่ะผักก็สวยงามค่ะสวยงามเหมือนเดิมเลยรุ่นนี้สวยมากเพื่อนๆนี่ค่ะรุ่นนี้เป็นผัก คอสขาวเนาะอืมก็จะงามประมาณนี้ค่ะเนาะเดี๋ยวพาทุกคนมาชมสวนกันเลยค่ะ นี่มีผักสวยๆเช้าๆอากาศดีด้วย ก็มาชมสวนพักผ่อนยามเช้ากันนะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ สดชื่นที่สวนผักนะคะเช้านี้ที่พิมายอากาศดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณที่มาติดตามนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเช่นกันนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ